สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ หาดลับระยองนะครับ น่าจะแทบไม่มีใครเคยมา ถ้าไม่ใช่คนระยอง คนระยองก็ไม่เคยมานะครับ ดูวิว นี่อันนี้นางยักษ์นะครับ ดูทิวสน ดูท้องฟ้าตรงนี้นะครับ สวยมากนะครับ ยามพระอาทิตย์แสงจะลง อันนี้ก็เป็นน้ำน้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนี่ผมชอบไปดู บรรยากาศโอ้โห นี่คือหาดลับระยองนะครับ น่าจะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขารู้กันนะครับ ในคนระยอง คนต่างจังหวัดยิ่งแทบไม่มีใครรู้นะครับ จะพาไปชมเดินลัดเลาะ ริมหาดแต่น้ำจากซัดผมมาแล้วนะ ดูว่า คล้ายๆเหมือนอยู่เกาะนะครับ แต่นี่มันไม่ใช่เกาะนะครับ นี่ดู เป็นไงบ้างล่ะครับ สวยไหมครับ แต่น้ำขึ้นอยู่ เดี๋ยวพาเดิน เดี๋ยวตอน เดี๋ยวจะพาเดิน ลัดเลาะ เดี๋ยวรอน้ำมันฮึบลงนิดนึง โอ้โอ้โห เต็มเต็มครับรองเท้าครับ ตอนนี้เปียกแล้วครับ ผมจะเดินตัดมาทำไม นี่ครับ เป็นไงครับ สวยมาก หาดลับนะครับ หาดลับ หาดลับ หาดแม่รำพึง เออ ยุ่งไปหน่อย ลมพัดเลย โอเคครับเพื่อนๆ ถ้ามาระยองก็ มาหาดลับหาดแม่รำพึง กันนะครับ รับรองว่า ไม่มีใครเคยมาน้อยคนมากนะครับ สวยๆครับ มาถ่ายรูปเล่นได้ มานั่งแคมปิ้งที่มุมเล็กๆ ที่ซอกตรงนู้นได้นะครับ อากาศเย็นสบายมาสักสี่โมงเป็นต้นไปนะครับ ขอบคุณครับ